สวัสดีจ้า มื้อนี้เปิ้ลอีสานพากินชาแนลก็สิพาไปเก็บกะเดาเด้อจ้า ไปเลยจ้ะ เก็บอยู่ท่งพุ้นล่ะค่ะ โอ้ย แดดแฮงแฮงพี่น้อง เดินทางไปท่ง ขี่มอไซค์ไปจ้า นี่ควายก็งามเลยพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง ขออภัยเด้อ แต่มีเสียงลมแหน่จักหน่อย แล้วข้าวแล้วน้ำกันหมดแล้วเนาะ เดี๋ยว อ๋อ จอดรถแล้วนะจ๊ะ แล้วก็สิย่างลงนาไปอีก ไฮ่นาตะกร้า พุ้นล่ะพี่น้อง เห็นต้นบ่พุ้น มีแต่กลางอยู่พุ้น ต้นในตำนาน แต่โดนๆ แล้วต้น เพิ่นว่าต้นนี้มันแซ่บนะจ๊ะ เปิ้นก็เลยสิมาเก็บไปซิมเบิ่งนะจ๊ะ ต้นตาลหลายพี่น้อง มีหน่วยก่อนสิ ฮอดหน้ามันก่อน สิมาเก็บไปเฮ็ดขนมตาล ฮอดแล้วจ้าต้นนี้ มีไม้บ่น้อ บ่ได้เอาไม้มาสำเร็จนี่บัดนี้ ช่อมันบ่ค่อยใหญ่จ้ะ ช่อบ่ค่อยใหญ่นะจ๊ะ มากับพี่เพิ่นนะค่ะ พี่เพิ่นมาหมิ่นให้ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
ตัวนี้มีแตนนำเด้อนี่
เอา มีแตนนำบ่จ้ะ โอ้ย แล้วมาเป็นตาย้านแท้เนาะ เมืองสิให้เมืองช่อมันพี่น้องเอ้ย ช่อบ่ค่อยใหญ่นะจ้ะ ดอกกำลังตุ่มๆ พอกินเลย กำลังแซ่บเลยจ้ะ ไปให้เมืองเพิ่นหาหมิ่นให้ไหม
บ่เอาหลายดอกเนาะ แต่พอกิน
เอาพอกินจ้ะ บ่เอาหลายดอก ว้าย ร่วงมาแล้ว
พอยัง บ่ต้องเอาหลายดอก
เอาอีกจักสี่ห้าช่อจ้ะ
ไม้มันบ่ดี
หมิ่นเจ้าของเองได้สามสี่ช่อ เพิ่นเห็นเพิ่นรำคาญตาว่าพี่น้อง เพิ่นเลยมาหมิ่นให้ซ้ำ เอา เดี๋ยวเปิ้นสิย่างเก็บเด้อจ้ะบัดนี้ เปิ้นสิย่างเก็บอันนี้ เปิ้นสิเก็บให้ นี่จ้า งามบ่จ้ะ เอาไปส่ำนี้ล่ะ เอาไปกำหนึ่ง เอาไปแต่พอแต่กินไหมค่ะ ผักกะเดาก็เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะ พอกินละจ้ะ เนี่ย อีกจักหน่อยก็สิได้มาหาเยี่ยงอันเขียดเยี่ยงจิ้งหรีดละจ้ะ รอให้เฟืองมันอันลงในจักหน่อยพุ้นละ ก็สิได้ออกมาหาเยี่ยงกบเยี่ยงเขียด พวกจิ้งหรีดก็หลายหลายเด้พี่น้องแถวนี้ ไป สิเข้าบ้านแล้วเด้บัดนี้ พาชมบรรยากาศส่ำนี้ล่ะ